โอเคนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KAYkung Channel นะครับ รายการที่ cast เกมบนมือถือวันนี้ผมจะมาอ่าสอนออกของนะครับว่าจะออกของยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะที่ item โอเคเราจะออกของยังไงนะครับให้แวนเฮลซิงนั้นโอ้โหแบบตีกันเท่เลยนะครับแบบว่าหนึ่งหนึ่งกับบัตเตอร์ไฟก็ได้หนึ่งหนึ่งกับริโป้ก็ดีนะครับผมเคยลองแล้วสองตัวนี้นะครับแพ้แวนเฮลซิงอย่างผมนะครับอ่าวิธีออกของก็ตามนี้ครับอย่างแรกนะครับที่เราต้องออกคือดูดเลือดใช่ครับดูดเลือด และอย่างที่สองครับอ่าคือดาบ เอ่อ เฟฟนี่เฟเอ่อเทลอนนะครับสักอย่างนะครับอ่ะเป็นดาบที่นะครับอ่าก็จะมีอ่าบวกพลังโจมตีแล้วก็บวกความเร็วโจมตีอ่าอ่าเพื่อแล้วก็มีอ่า อ่า skill Dragon Beat นะครับเพิ่มพลังโจมตีเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตศัตรูเมื่อโจมตีธรรมดา นะครับก็คือถ้าเราออกอันนี้นะครับเนี่ยเห็นสังเกตนะผมจะออกถึงสี่อันด้วยกันนะครับโอ้โหบอกเลยว่าตีโคตรเร็วนะครับแบบว่าตีทีนี่แบบอือหือแล้วยิ่งแบบเลือดเยอะนะแบบพวกตัวแท้งอย่างริโป้เลือดไหลเป็นน้ำครับผมลองแล้วนะครับเลือดไหลแบบ ยุบปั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 บเลยนะแล้วก็ที่เอานี้มาเพื่ออะไรเผื่อเราจะ gank กันนะครับก็จะได้ติดไฟสายฟ้าไปด้วยนะครับอ่า แบบช็อตตืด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 ติดไปนะครับอ่ามันเลยทีเดียว แล้วถ้าเกิดเราออกกันอย่างนี้นะครับปุ๊บมันจะทำให้แบบว่าตีเร็วใช่ไหมแล้วแวนเฮลซิงเนี่ยเวลามันตีครับรู้ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้น เวลามันตีปุ๊บมันจะมีแบบถ้าเราตีครบอ่าสามครั้งใช่ไหมมันจะมี ดาวกระจายพิเศษนะครับบนหัวของแวนเฮลซิงนะครับมีสามสีด้วยกันคือสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินนะครับอ่าซึ่งสีแดงเนี่ยก็อย่างที่รู้กันก็คือตีไปปุ๊บเป็น เป็น skill ท่าหนึ่งของเขานะครับอ่า ก็จะแบบมันก็จะเป็น เหมือนกับ skill อันแรกของเขาครับเออมันเป็นแบบ เหมือนง่ายๆคือเหมือนได้ skill ฟรีแต่ว่าจะเบากว่านะครับ ส่วนอย่างที่สองครับก็เป็นสีเหลืองสีเหลืองก็คือ พอปาออกไปปุ๊บจะเป็นดาวกระจาย stun ครับอ่าส่วนอย่างที่สามคือสีน้ำเงินนะครับเป็นดาวกระจาย mana นั่นเองนะครับเพราะถ้าเกิดเราปาดาวกระจายนั้นไปใส่ตัวไหนนะครับอ่าก็จะดูดมาก็จะได้ mana มานะครับอ่า โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราออกเร็วๆอย่างเงี้ยครับเชื่อไหมแบบตีปะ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 อย่างเงี้ยครับโอ้โหบอกเลยว่า ว่าแบบ บนหัวบนหัวแวนเฮลซิงมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะผมเคยลองแล้ว มา โอเคนะครับในที่สุดก็ได้สักทีนะแหม จบไปแล้วครับตาหนึ่งนะครับที่ผมได้นะครับอ่าที่ผมได้เป็นไอตัวจิ้งจอกนะครับอ่า ก็ชนะไปนะครับแหมโอ้ได้ เอ็ม วี พี ครับ เอ็ม วี พี คือตัวฮุกโอ้โหผม เฮ้ย ก็เขาฮุกดีนะครับเขาฮุกโดนฮุกโดนอ่ะแบบฮุกโดนเอาฮุกโดนเอาครับ ผิดกับพี่ผมนะครับพี่ผมแบบฮุกไม่โดนเลยนะครับอ่ะ โอเคนะครับถ้าเกิดมีอ่าเสียงไอหรือเสียงฟืนน้ำมูกนะครับก็ขออภัยนะครับโอเคโอ้โหย ทาร่ามัน เล่นบ่อยจัดจนเป็นโล่สีทองเลยอะครับดูนะ บอกเลยครับถ้าเกิดท้ายเกมเนี่ยเราได้เปรียบนะครับอ่าเพราะว่า อ่าฝั่งนู้นนะครับมี carry แค่ตัวเดียวนะครับแต่ฝั่งเรามี carry ถึงสองตัวด้วยกันโอเคอาจจะยิงมันไส้แตกได้นะครับโอเค โอเค โอเคโอเค อ่าอาริสอาริสผมเกลียดมากเลยนะแรงมากๆครับ skill เขาเนี่ยแรงมากๆไม่บอกนึกว่าขั้นเทพนะครับแบบโหโคตรแรงอ่ะแบบผมว่าโดโดทีเนี่ยแบบอืมไส้ไหลครับไส้ไหล โอเค มาเดี๋ยวผมจะออกเป็นเอ่อโจมตีก่อนนะครับอ่า เราจะไปไหนครับไปกลางก็ได้ครับไปกลางก็ได้ เพื่อไปเล่นอื่นแล้วเดี๋ยวเราไปกลางเองนะครับอ่าถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดมีคนมากลางแล้วเราก็ไปบนไม่ก็ล่างก็ได้นะครับอ่า แต่ถ้าเกิดไม่มีใครมากลางเนี่ยให้มากลางนะครับอ่าให้มากลางนะครับอ่ามากวางมากลางนะครับ ไม่แนะนำนะครับว่าไม่แนะนำให้ไปฟาร์มขี้ป่านะครับเราแนะนำว่าให้มาฟาร์มเลนดีกว่านะครับ ได้เยอะปริมาณมันได้เยอะนะครับ คุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่าตรงที่มันเยอะเนี่ยแหละ ตืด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  ตืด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 ผมจะต้องขู่เขาก่อนนะครับ ตืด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  นึกว่าเขาจะฆ่าผมได้นะ ไม่มีวันซะหรอกครับ บอกเลยนะครับ แหมถือว่าเขาจะซ่าเหลือเกินนะ เดี๋ยวปะเหนียวไกลปืนเลยแหนแหนมีการเล่นอย่างนี้เล่นตัวเหรอ ฮะ นี่แกเล่นตัวเหรอ อย่าเล่นตัวเข้าใจไหมฮึฮึนี่ อย่าให้หิวนะ คือถ้าเกิดเราดัน creep เนี่ยหมด stack หนึ่งปุ๊บเราก็ หันไปฟาร์มป่าต่อได้นะครับแล้วก็พอ creep stack ใหม่มาแล้วก็กลับมานะครับอ่า เป็นวัฏจักรของชีวิตนะนะ ผมจะรอให้เขาดันมาใกล้ๆก่อนนะครับแล้วจึ๊บ ตายไปสิโอ้โห โอ้โหไม่ได้ first blood นี่หนาวลืมไปนะครับว่ามีคนได้ first blood แล้วนะครับ โอ้ยย้อนเลยฟาร์มป่าเลยลูกหึ อ่าผมจะต้องดันเลนกลางนะครับดันเลนกลาง โอ้โหไม่ต้องดันแล้วครับ แต่ขนาดนี้นะครับแม่ เคลียร์ creep ดีกว่าเคลียร์ creep ปุ๊บปุ๊บ พยายามถอยมาอยู่บนฉากข้างหลังไว้นะครับอ่ามันจะปลอดภัยกว่า พยายามนะครับว่าอยู่ตรงกลางเนี่ยดูในแผนที่ด้วยนะครับว่าเพราะเพื่อนเขาไม่ได้ว่างมาตอบเราทุกคนนะครับอ่า ดูด้วยครับว่าศัตรูฝั่งไหนหายไหมเราได้ต้องระวังตัวนะครับอ่า ข้อควรระวังคือเราควรวิ่งเช็คเช็คป่าข้างๆอยู่ตลอดเวลานะครับอ่าสามร้อยหกสิบองศาเซลเซียสเลยทีเดียว นะครับ นี่ นี่ แรงไปสิ แรงไปดิ อ้าวตามมา ตามมา ตามมา ยฮู้อ้าว เขาตามมาจริงนะครับ เขาแค้นอะไรผมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เขาแค้นที่ผมไปฆ่าเขาใช่ไหมเนี่ย อย่าเลยนะ อุ้ยเขามี ulti แล้วอะ ulti เขาน่ากลัวมากเลยนะครับ บรรดาเสรีเบกาวัน อืม คือผมจะพูดพูดว่าบรรดาเสรีเบกาวันทำไมก็ไม่รู้นะครับคือเพิ่งเรียนมาไง อารมณ์มันยังค้างอยู่ ถือว่าข้างล่างจะไหวไหม ไม่น่าจะไหวนะครับอ้ายเกือบไปนะครับ ไปเกือบไป อยู่ข้างหลังไว้กว่าถ้าเราเป็นตัว carry ยังไงเราก็ไม่ใช่เก่งตอนต้นเกมนะครับ ฝั่งนู้นถ้าเป็นตัว mage นะครับอาจจะเก่งตอนต้นเกมนะครับว่าตอนท้ายเกมก็จะโดนเราเขมือบได้ง่ายๆเลยนะครับ อ่ะฮะ ทำไมเราหึหึหึ จะไฟบ่ นี่ นี่เป็นไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ยยังจะเล่นยังจะเล่นครับ ยังจะมาเล่นยังจะมาเล่นเล่นไหมเราดูด้วยเล่นไหมเนี่ยดูด้วยเนี่ยผมโอ้โหโคตรแรงนะครับโคตรแรงเลยนะแม่ เสียใจที่เลือดผมไม่เต็มคือ skill เขาเนี่ยมันหิวเลือดตัวเองได้ด้วยไง ขอโทษนะครับโอเคโอ้คือจิ้งจอกเขาแอบมานะครับน่ะจิ้งจอกแอบมาเดี๋ยวผมก็ต้องขอเลยว่า ไม่ต้องขอไม่ต้องขอครับเพราะว่าจิ้งจอกมันแค่ตัวเดียวนะครับผมฆ่าจิ้งจอกได้นะครับจิ้งจอกมันอ่อนนะครับ ไม่ได้อ่อนนะคือมันตีแรงมากนะครับ ดูดเลือดสักทีโอ้โหกว่าจะได้ดาบดูดเลือดนะ รอไปสักครึ่ง part แน่จริงนะจริงผมว่าจริง โอเคก็ <coughs> ก็ขอโทษแล้วกันนะครับที่เมื่อกี้นี้ทำ carry พลาดนะครับผมไม่น่าเลย ลืมไปนะครับว่าตัวเองนั้นมันไม่ยังไม่ได้มีดูดเลือดแบบอะไรอลังการงานสร้างนะครับขนาดนั้น โอเคแต่ผมจะเฮ้ยอย่าสิ นี่ไงใช้กับอันนี้ไป ปึ๊บ ผมจะไม่ดันป้อมนะครับอ่า สั่งถอยอ๋อ พอถึงนี้ปุ๊บผมก็จะ ถอยทับกลับมาแล้วผมก็จะมาฟาร์ม creep ป่านะครับอ่า ปึ๊บปึ๊บ ผมจะแค่ดัน creep เขานะครับอันนี้คือเป็นการหน่วง turn นะครับเป็นการหน่วงเพื่อให้ผมเก่งขึ้นนะครับตอนตอนที่เขากำลังกากลงนะครับ อ่าเดี๋ยวคอยดูนะครับว่าถ่วงไง อ่าพอมาถึงนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ เรานะครับต้องเคลียร์ creep ให้หมด stack หนึ่งก่อนนะครับอ่า เพราะตอนนี้ผมว่าผมสู้กับเขาตรงๆไม่ได้นะครับอ่า เขามี skill เวนนั่นอ่ะโคตรเวนเลยนี่ไงยิงไป แตกไปดิแตกไปดินี่แตกไปดิไง ก็รอ creep เขาเดินมาครับอ่าพอ creep เขามาเดินมาปุ๊บเราก็ตี creep เขาให้ตายครับ ยังไงเขาก็ไม่กล้าเข้ามาในป้อมหรอกครับถ้าเกิดไม่มี creep เพราะฉะนั้นเราก็จะได้หลอกล่อเขาได้อ่ามาดิมาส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 ิเออเอออยากจะกล้าอยากจะกล้า อยากจะกล้าหาญชันชัยอย่างนั้นเหรอ คุณเอ้ยคุณ นี่มันยุคไหนกันแล้ว กล้าหาญชันชัยอย่างคุณมันไม่รอดหรอกเข้าใจไหม อืมหมันไส้มากเลย ulti ไปโดนทีหนึ่งเซ่เอออย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละโคตรเฟี้ยวบอกเลยเกมนี้อาจจะนานหน่อยนะผมว่าอาจจะนานอาจจะโคตรนานเลยล่ะ ตืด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  หรือจะไฟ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 นี่เป็นไงเล่าโคตรของจองนะมันไม่ของจองไม่เกี่ยวอะไรกันเลย ทำอะไรเนี่ยท่าน ไม่ต้องหลอกไม่เอาไม่กิน อืมลิโป้มันมา อืม นี่ไง ลิโป้เหรอลูกฮะ อุ้ยอุ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วโอ้โหมันมาสามมันมาสามเพื่อนเออ เพื่อนเอ๋ย ยามใดที่เรามีสุข ยามนั้นเราก็จะมีทุกข์โดยไม่รู้ตัว <laughs> โอ้ยมันมาแก๊งกลางกันโคตรเยอะเลยนะครับถ้าจะนัดกันไว้ก่อนแล้วนะ แต่ฝั่งเราไม่ได้นัดกันไง <coughs> ก็เดี๋ยวต้องย้ายแยกย้ายนะครับต้องแยกย้ายจะบวกกันเลยเหรอแน่ใจนะ ลิโป้น่ากินมากเลยเมื่อกี้นะ
เติ้ลนะ โอ้คิดว่าพูดกับพี่เติ้ลด้วย อืมคิดว่าเราต้องวิ่งผ่าน
โอเคนะครับเมื่อกี้น้ามานะครับโอเคเขามาถามนะว่าคุยกับใครนะครับอ่านึกว่าคุยคนเดียวนะครับอ่ามา คุยกับท่านผู้ชมไงคุยกับท่านผู้ชมโอเคมาช่วยกันแกล้งก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะฆ่าไอ้พวกตัวแบบ speed ฝั่งนู้นน่ะนะผมหน้ามันน่ารำคาญมากเลยนะ เอาไปเอาไปเล่านี่เอาไปเล่าเอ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 าจะเอายังไงจะไฟหรือไม่ไฟครับ เอาเพื่อนเรากลับหมดแล้ว ไม่นะเพื่อนเรากลับแล้วอ่ะเพื่อนฉันกลับไปแล้วเออตีป้อมปลายตีป้อมปลาย โอ้โหแบบโอ้ยบัตเตอร์ไฟเอาอ่ะบัตเตอร์ไฟเอา บัตเตอร์ไฟรอผมด้วยบัตเตอร์ไฟ อืมเป็นไงล่ะอย่างนี้แหละที่เราต้องการ อัพไว้นะครับอ่ะ ถอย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 แยกครับแยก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  หยุดหยุดมากลางกันได้แล้วหยุดมากลางกันได้แล้วนี่มาเล่นผมนะอย่างนี้มันเล่นผม แต่อะไรอย่าแหลกเนี่ยอะไรแหลกแหลก แหลกแหลกนะเดี๋ยวนี้เริ่มแหลกนะนี่ยิงเลย อัดเข้าไป เออสีฟ้านี่แหละดีได้เพิ่มมานาสักทีนะครับปุ๊บอ่าเอาสีแดงเหรอ เอาสีฟ้ามาละ ถอยอ๋อเขาสั่งถอยนะครับ เขาสั่งถอยแล้วก็ถอยสิเออยืนทำไมเล่าหึ อย่ามาตีของเรานะ เออ ได้ดาบแล้วมาอีกแล้วครับมากันอีกแล้ว ชุดแก๊งเดิมนะครับเจ้าเก่าเลย อืมตัวผมตีแรงมากนะครับเพราะว่าผมเอา แปดเปอร์เซ็นต์ เลือดมานะครับ ไม่ใช่ตีเบาสิตีแรงมากใครก็ได้มาแทงให้เราหน่อยก็ได้นะ คือบางทีก็มาแทงให้หน่อยก็ได้นะ โอเคคือ ฝั่งเรานะครับดูเหมือนว่าจะแบ่งเป็นสองทีมนะครับคือเป็นทีมมาล่อนะครับแล้วอีกทีมนึงคือทีมดันป้อมนะครับอ่า โอ้ นี่รถเรืออะไรเนี่ยสี่คันเลยนะโคตรแรงโคตรเยอะนะครับ บอกเลยว่าป้อมกลางเนี่ยทิ้งไปก่อนเลยนะครับแต่ว่า รู้สึกว่าฝั่งมันจะมาแก๊งบนระวังนะครับถอยมาเลย นะผมเตือนแล้วนะผมเตือนแล้วนะคุณ คุณบัตเตอร์ไฟผมเตือนคุณแล้วนะ แต่ป้อมแตกนะ คุ้มอยู่ เดี๋ยวผมไปบนเองนะครับ โอ้ยป้อมบนแตกอ่ะเอ้ยป้อมล่างแตกเราได้เปรียบแล้ว เราได้เปรียบตรงล่างแล้วนะครับอ่า โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดผมพูดเบาไปหน่อยก็ขออภัยนะครับเพราะว่า คุ้มว่ะอ่า เจ๋งว่ะเพื่อนอยากจะทักไปนะครับ แต่ว่าทักไม่ได้ คุ้มคุ้มแน่นอนครับทำกันขนาดนี้ ใจเย็นสิ มันไปบวกตรงกลางกันอะ คือถอยมาก่อนตรงกลางอะอย่าเพิ่งไปบวก อย่าเพิ่งไปบวกสิคนยังไม่ครบ ถอยมาก่อน ไม่งั้นผมไม่ไปบวกด้วยนะถ้าคนไม่ครบเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะผมไม่บวกด้วย ผมไม่บวกด้วยเนาะ ก็บอกแล้วให้ถอยมาก่อน ทำไมฟังภาษาไทยกันไม่รู้เรื่องเลยล่ะเนี่ยฮะ นี่ไง ทำไมเราลิโป้ลิโป้ลิโป้จังลิโป้จังลิโป้นี่ไงจะจะเล่นเหรอจะเล่นโอ้โหแหลกแหลกโคตรแหลกครับแหลกโคตรแหลก นานเป็นไงเล่า <laughs> ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหนก็ต้องสยบให้กับ KAYkung Channel นะครับ KAYkung ch KG นะครับอ่ะ เขาคงงงอ่ะทำไมตัวผมตีโคตรเร็วผมออกของตีเร็วมาแน่นอนครับทุกอย่าง อ่ะตีอวดไปสิ <laughs> เพื่อนเพื่อนไม่เพื่อนไม่จะแย่งเก็บ rune ด้านหลังป้อมกันครับ คุ้มนะเอาให้คุ้มนะเอาให้คุ้มนะ เอาให้คุ้มเลยนะเพื่อนเอาเอาเอาไม่ใช่เพื่อนดิเพื่อน ถอยนะครับถอยคุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว คุ้มมากด้วยนะครับไม่ใช่คุ้มธรรมดาโคตรคุ้มนะครับอ่าแหมมันอิม อิลิเต็ดอิมิชันเอพูดยังไงดีเนี่ยสำเนียงภาษาอังกฤษเนี่ยยากเหลือเกิน ใจเย็นสิใจเย็นสิ ปุ้งสองหัวแตกตายสองหัวแตกไป ถอยมาก่อนอลิสคูอลิสเอ้ยอลิสรีบจังละลูกฮะ เขายังไม่บวกกันเลยโอ้ ทำไมคนเล่นอลิสต้องมีจิตวิญญาณแห่งการบวกครับ ถอยก่อนเถอะผมแนะนำนะถอยก่อนเถอะนะผมแนะนำว่าถอยโอ้โหติด stun สองต่อติด stun สองเด้งจึ๊บนี่เป็นไงเล่า ถอยถอยถอยเลยถอยเลย ผมบอกกันนะให้ถอยนะผมแนะนำแล้วนะผมบอกกันนะ เพราะว่าแอ้ไม่มานะครับไม่มี โอ้ข้างล่างเราเสียเปรียบครับคือ เพื่อนเรานะครับไปบวกกันข้างล่างครับ คือเขาหนีมาไม่ได้ครับเขาแบบจำเป็นนะครับเขาต้องบวกข้างล่างถอยถอยก่อนถอยก่อนไม่คุ้มกันไม่คุ้มกัน ไม่คุ้มกันไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม ไม่คุ้มเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับอ่าอ้าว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 ไอ้จิ้งจอกไอ้จิ้งจอกเวนไอ้จิ้งจอกเวนเฮ้ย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 ไม่นะอื้อโดนนะครับตายไปนะครับ ผมไม่อยากเสียป้อมป้อมเนี้ยผมไม่อยากโดนดันกลับนะครับแต่ว่า <laughs> คือว่าฝั่งเขาจะดันเพลินนะครับดูด้วยนะครับว่าที่บ้านครับกำลังเกิดอะไรขึ้นนะครับ เขากำลังไม่รู้นะครับว่าบ้านเขานั้นกำลังจะพังนะครับ <laughs> อ้าวกลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วคงจะเห็นว่าบ้านจะพังแล้วอ่ะต้องกลับมาช่วยบ้านซะก่อนนะ แต่ว่าเกมนี้จะจะไม่ไม่น่าจะรอดหรือรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับคืออืม คือไม่รอแก๊งพร้อมกันนะครับคือทีมผมมันลกไงลกไม่เป็นการเป็นงานนะครับคือลก ทำไมไม่รอก่อนเรา รอเพื่อนเกิดนะถ้ามาผัดกันตายทีละตัวทีละตัวเนี่ยไม่คุ้มไม่คุ้มเลยนะครับไม่คุ้มเป็นอย่างยิ่ง ฝั่งนู้นอาจจะคุ้มมากแต่ฝั่งเราจะไม่คุ้มเลย <coughs> อาลีอย่าซ่าสิ ลูกอย่าซ่าสิลูก นะ รอเพื่อนเรามาก่อนนะ เราค่อยซ่าได้นะ อือหือ โอ้โหแรงโคตรแรงโคตรอะไรวะเนี่ยนี่มันอะไรกันเนี่ยอย่ายุบอย่ายุบได้ขนาดนั้น โอ้ป้อมล่างโดนดันแตกนะครับเสียใจ ชืบชืบชืบ คือกว่าเราจะฟื้นมาให้ห้าคนได้มันยากมากนะครับ ลงกดตรงนี้สิมันมาตรงนี้นะมาตรงนี้นะโอเค จะฆ่าตัวอะไรก่อนบอกมานะครับ ริปโป้เหรอเจ้าตัวไหนล่ะ อาริสนะครับอาริสอ้าวไม่ใช่อาริสเหรอ เฮ้ย บัตเตอร์ไฟหลุดเดียว ริปโป้ต้องตายครับริปโป้ต้องตายนี่ไงแล้วโอเคผมออกเป็นไฟฟ้าช็อตมาได้แล้วครับนี่บอกเลยครับว่า ตีก็ติดช็อตตืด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 นะครับอ่า ตืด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  ตืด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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือมันเกี่ยวกันไหม <laughs> มันไม่เกี่ยวอะไรสักอย่างเลยนะ ผมจะไปบนนะครับอ่า ระวังบนนะครับเพราะผมว่าผมเห็นแล้วล่ะผมว่าไอ้ตัวจิ้งจอกมันแอบมาดันเนียนนั้นป้อม เดี๋ยวผมจะฆ่ามันนะ เพื่อนยิงอะไรของเพื่อนอ่ะ มาแล้วครับจิ้งจอกแอบมาแล้วจิ้งจอกแอบโอ้จิ้งจอกจ๋า <laughs> อยู่ไหนจ๊ะจิ้งจอก จิ้งจอกกลายเป็นจิ้งจอกไปเลยนะเดี๋ยวก่อนนะ ผมรอดันคลิปดีกว่า ไปเคลียร์คลิปบนให้หน่อย เดี๋ยวผมดันให้นะครับนี่เป็นไงติดช็อตไงติดช็อตติดช็อตเลยนะครับติดช็อตเลยนะครับตีปุ๊บปุ๊บติดช็อตปั๊บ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 เลยนะครับอ่าปั๊บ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 เลยนะ แย่แล้วครับแห่แห่แห่ไม่โดนหรอกกิวด้าเอ้ย สมมติจะมาแก๊งกันนะครับฝั่งนู้นนะครับอ่ารอก่อนสิทำไมรีบกันจังล่ะรอก่อนสิครับ ผมจะพูดมากเลยนะเนี่ยมันอัดนานแล้วนะเนี่ยใครก็ได้ช่วยช่วยจบเกมทีที ให้ทีทีเลยนะ ช่วยจบเกมกันไวๆด้วยนะครับอ่าฮะ อีกทีเดียวอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละเพื่อน โอ้โห งามไส้แล้วครับไม่มีใครมาช่วยผมเลยนะครับ อืมทำไมเพื่อนเขาไม่มาช่วยผมเลยอ่ะ เนี่ยผมยังสงสัยอยู่เลยอ่ะทำไมเขาวิ่งอะไรกันอ่ะ ใช่ไหม ผมเห็นในแผนที่ยังอยู่ใกล้ผมมากเลย หรือผมอยู่คนเดียวไกลไปนะครับไม่แน่ผมอาจจะไกลไป กลายเป็นโอโชว์ความโหดเลยครับโอ้โห อ่าก็ความโหดของมันคือช่วยเพื่อนนะ <laughs> คือตายแทนเพื่อนนะครับ อ่าเซตนี้โหดจริงนะครับโหดจริง ถ้าสังเกตจาก damage ที่ผมยิงแล้วเนี่ย แรงมากนะครับ อ่า อืมมาแล้ว พอจะเคลียร์กันครับ อ่า เป็นไง ชนะนะครับ บอกเลย เป็นไงครับ โอเคสำหรับวันนี้ bye จ้า
君が伝えたいことは、君が届けたいことは、たくさんの電話線になって遠く彼方へと響く。